จนร่างสาวสะท้านสะเทือนถลือกถลายไปตามพื้นหญ้าอ่อนนุ่ม ร่างกำยำเบียดบด เสียงแหวกดังซวบซวบซวบ อู้อร่อยดีจังพี่จ๋าอู้
พฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว จากสำนักข่าวบัฟนิวคือพีคๆทั้งนั้นเว้ย สุดช้ำแม่แท้ๆปล่อยลูกปอกมะม่วงสุกด้วยตัวเองครั้งแรกคุณถามสักคำแม่จะช้ำอะไรโว้ย
มะม่วงหรือเปล่าที่ช้ำ
อันนี้ฉันชอบมากสุดแสบหนุ่มวัย15ใช้ซีมาทาสังคัง
แสบจริง
อยากทาสังคังแล้วเนี่ย โจ19สุดโหดหุยเรื่องใหญ่แน่ๆเอามีดแทงคนตาย
ไม่อ่ะ ครับ
สารภาพไม่กล้าแทงคนเป็นเพราะกลัวโดนแทงกลับ งงหนักเมียถือมีดไล่ฟันผัว ด้านผัวขอเคลียร์จะเอาไปสระผม งอไม่สำเร็จรปภ.โหดบุกตามอดีตภรรยา
เฮ้ย
ปมคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ2คือเพ้อเวลาห่างกัน3คิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
มันร้องยังไงวะโครเอเชีย
เมื่อใครใกล้เธอ
เอ้า
สองคือเพลอเวลาห่างกัน สาม
3คิด
คิด
ถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็น
คิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็น
แบบ
แบบ
แบบนี
นี้
นี้
้
ละมุนเฉยอ่ะ
แต่รปภ.โหดนะ
รปภโหด
สลดเด็กจุดประทัดเล่นโดยไม่ระวัง
เฮ้ยนิ้วขาดเปล่า
ดับหนึ่งญาติเผยลมแรง หนุ่มคลั่งบุกแทงถึงบ้าน
เฮ้ยน่ากลัว
2ตัวบนร้อยร้อยมาก หนุ่มอินเดียตีแผ่แผ่นโรตีด้านคนไทยชี้เอาแบบในลูก2อัน
เรื่องอะไร
ดื่มน้ำหน่อยไหมครับพี่ออกก็อยู่ที่ว่าน้ำอะไรอะค่ะ เธอเคยไปซื้อพวกแบบกล้วยทอดหนึ่งลูกชิ้นหนึ่งปลาหมึกปิ้งหนึ่งปิ้งปิ้งเสร็จแล้วเขาก็หยิบถุงกระดาษอะ
ถูกพับ
ที่มีหนังสือพิมพ์พับล่าสุดเธอ Facebook ชื่อว่าอามิการามิลชางชิกิตี้โพสต์เรื่องราวลงในกลุ่มนักเขียนนิยายเธอเป็นภาพหมึกแห้งย่าง
อืม
เสียบไม้แต่ถุงกระดาษที่รีไซเคิลเนี่ย
เออ
ชาวเน็ตเขาไปแห่โฟกัสกันแต่มันดันกลายเป็นนิยายอีโรติก 18 บวกจนร่างสาวสะท้านสะเทือนถลือกถลายไปตามพื้นหญ้าอ่อนนุ่ม ร่างกำยำเบียดบด เสียงแหวกดังซวบซวบซวบ อู้อร่อยดีจังพี่จ๋าอู้
ไม่ได้แต่งเติม
นี่มันนวลนางชัดๆ
มีคนบอกว่าโอ้อ่านนิยายพร้อมกลิ่นเลย
ปลาหมึกเชอะแผนการตลาดใหม่แห่งวงการหมึกบดจ้ะ
อันที่ไม่มีเซ็นเซอร์คือแบบออกรสออกชาติปลาหมึกมาก
เว้ย อุ้ยอร่อยดีจริงอุ
โอ้
ยอร่อยอะไรแบบนี้อุ้ยเขากับเสียงหอบหายใจฝืดฟาดระบายความเหน็ดเหนื่อยของคู่ทั้งสอง
บ้านบ้านอะ จังอะ พฤหัสจุกรู
ปังไม่ไหว